ชื่อกัญญาค่ะ อายุ 48 ค่ะ มาจากกรุงเทพค่ะผมมีปัญหาเกี่ยวกับไขมันหน้าท้องค่ะ คือก่อนไปทำก็ไม่ได้ศึกษาอะไรเยอะแยะไง ไปสอบถามเขาดูเขาก็ให้ทำเลยให้ทำเลยใช่ไหมเสร็จแล้วพอเราไปทำเนี่ยผ่านไปได้สัก3 เดือนเนี่ย มันก็ยังเหมือนเดิมอยู่ไงเราก็เอ๊ะไม่เห็นมันจะยุบไปสักแค่ไหนเลยใช่ไหมแล้วก็เอแล้วก็กลับมาแล้วก็มา search ดูใน YouTube อีกก็ไปเจอคุณหมอในตอนแรกก็ search ไม่ค่อยเก่งหรอกเห็นว่าเขาทำแล้ว เห็นผลชัดเจน ก็เลยดูคุณหมอมาเป็นเดือนเลยนะ ไกลมากสำหรับพี่มาจากกรุงเทพเพราะไม่เคยเดินทางมาเชียงใหม่
ครับ
ก็ลองศรัทธาในฝีมือคุณหมอเชื่อว่าคุณหมอคงไม่ทำให้ผิดหวังเที่ยวนี้ค่ะ
อย่างแรกขั้นตอนแรกของการทำเนี่ยเราต้องวาดเรื่องการทำ mapping ซึ่ง เวลาเดี๋ยวเราทำหมอจะได้มีทิศทางมี guideline ว่าเราจะทำขนาดไหน
ค่ะ
ปกติเวลาหมอทำเรื่องท้องเนี่ยเรื่องทำเรื่องดูดไขมันหน้าท้องเนี่ยนะครับ เราจะทำให้มันเห็นสวยทั้งด้านมองด้านตรงและมองด้านข้างเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าทำ มันควรจะทำพร้อมกันคือข้างบนและล่าง
ค่ะ
และต้องทำโทษนะครับหันข้างให้ผมและต้องทำ ข้างด้วยข้างก็คือส่วนของเอวนะครับเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะได้มีรูปร่างใหม่ให้มัน ผมคิดว่าตรงนี้มันมีพังผืดที่เกิดขึ้นจากการทำครั้งก่อน
อืม
งั้นเดี๋ยวเวลาหมอใช้เครื่องมือในการสลายไขมันอะละลายไขมันตรงนี้จะขัดหน่อยแต่ตัวคนไข้เองจะไม่เจ็บ วิธีการทำของหมอจะให้ไอ้หนังเนี่ยมันหดเข้าไปได้เนี่ยหมอจะทำความลึกใน2ระดับคือในชั้นลึก
ค่ะ
และในชั้นตื้นในท้องล่างส่วนข้างบนเนี่ยมันมีอยู่ความลึกอยู่ชั้นเดียวเพราะมัน เนื้อเยื่อไอตัวพังผืดที่มีมันบางมากหมอก็จะไปดูดให้ข้างบนเนี่ยมีความตื้นเท่าเดียวกับ ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปข้างบนเนาะเนี่ยเตรียมคนไข้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ทำ3ขั้นตอนผมจะทำเทคนิคที่เรียกว่า Superficial Subdermal Liposculpture นะ SSL เดี๋ยวดูตื้นๆตรงนี้ ทีนี้ตอนนี้เรากำลังแก้แล้วก็ทำ contour ด้านเอวให้เขาใหม่เนาะ เป็นเคสแก้เคสจากคนไข้ไปดูด ไขมันที่กรุงเทพมานะด้วยเครื่อง ผมบอกชื่อเครื่องเลยดีกว่าเนาะ ด้วย Body Type จะเห็นได้ว่าถ้าเลือกเครื่องมือถูกต้องนะครับ ปัญหาอาจจะไม่เกิด เคสนี้คนไข้เขาต้องการเรื่องของ contour เขาซึ่งถ้าเกิดเป็นคนที่ค่อนข้าง BMI ค่อนข้างสูงมาหน่อยเนี่ยเกิน 22 อ่ะผมว่า 21 22 ขึ้นมาเนี่ยผมว่าเคสนี้เกิน อาจจะ 23 24 24 แล้วเขามีไขมันสะสมที่ท้องล่างเนี่ยผมว่าเคสเนี้ยมันควรจะทำการ debulk fat แล้วทำให้เกิด contour ไม่ใช่เอาเครื่องที่มันเป็นตัวให้ heat ไป tight หนังเขาจริงอยู่เคสเนี้ยถ้าดูหนังหน้าท้องเขาเดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ยหนังหน้าท้องเขาเนี่ย ถูกยืด เห็นไหมครับ ถ้าจะ tight อ่ะผมก็ไม่ว่าแต่ผมคิดว่ามันควรจะต้องเก็บ fat ข้างล่างด้วย พอเคสนี้ไม่ได้เก็บ fat ข้างล่าง แล้วมาทำข้างบนเนี่ย คนแก้แม่งโคตรเหนื่อยเลย ถ้าทำเนี่ย ถ้าทำให้ได้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย หนังก็ contract เหมือนกัน เนาะอย่างเงี้ย contract อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยยังไงก็ contract ผมว่านะ คนไข้อายุ 40 กว่าๆผมคิดว่า พอเดี๋ยวมัน healing หมดเนี่ย เขาก็จะเอวยังไม่เสร็จนะครับ นี่ผมเพิ่งเริ่มเหลาเนาะเดี๋ยวผมเหลาให้หมดเหลาให้เอวคอดแล้วผมให้ดูอีกที เนาะ